มีกีฬาอื่นไหมที่พี่แบบว่าชอบนอกจากฟุตบอลนะไม่เอาฟุตบอลนะพี่ชอบอะไร ที่แบบว่าคิดว่าพี่เก่งเลย
ผมเมื่อก่อนมี พรสวรรค์พ่อเป็นนักมวยชกมวยเมื่อก่อนชกมวยตั้งแต่ใช่ครับตอน
จริง ชื่อชื่อมีชื่อชื่อนักมวยมาก่อน
เออชื่อสมุยหนึ่ง พ่อตั้ง
ผมอยากเห็นพี่ใส่ชุดนักมวยบ้างเลย
โอ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับครับทุกท่านครับเข้าสู่รายการบังนานจัดให้ วี สอง ฮะ ในช่วงแรกครับต้องขอบคุณครับสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการครับขอบคุณครับกับตันแป๊ะครับอยากดูบอลสดๆอยากดูบอลทุกลีกครบทั่วโลกนะฮะพิมพ์ไปเลยครับที่ แอท พี เอ อี หนึ่งแปด ครับมีบอลสดๆให้ท่านรับชมครับขอบคุณครับสำหรับแข้ง ทู แซด ครับคาร์บอนครับสำหรับแข้งเสริมใยเหล็กครับที่แข็งแรงที่สุดที่ประเทศไทยมีครับณเวลานี้ครับขอบคุณครับเสี่ยป้องครับรับซื้อรถมือสองครับโดยเฉพาะรถ Honda ครับจบไวที่สุดในประเทศไทยครับรวมถึงราคาดีที่สุดครับในกรุงเทพและปริมณฑลครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สอง สี่ แปด สาม หก แปด แปด เก้า ครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับขอบคุณครับเสื้อผ้าพิมพ์รายครับจากคอมพาร์ตครับเสื้อผ้ากีฬาที่ดีที่สุดครับขอบพระคุณครับและก็หลังจากนี้ครับไปพบครับแขกผู้มีเกียรติของผมครับวันนี้ครับพี่ปทุมชูทองครับ ของครับกับเพจบังนานจัดให้ วี สอง ครับวันนี้ครับเราต้องบอกว่าได้เกียรติจากรุ่นใหญ่ครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยรวมถึงสโมสรชั้นนำของประเทศไทยด้วยวันนี้ครับสวัสดีครับพี่ดุมครับ
สวัสดีครับ
พี่ดุม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวให้คนทางบ้านได้รับชม
เอ่อ สวัสดีครับผมปทุมชูทองครับอดีตเอ่อนักเตะหลายๆสโมสรในไทยพรีเมียร์ลีกแล้วก็เอ่ออดีตนักเตะทีมชาติไทย
ครับ
ครับผม
ก็วันนี้ถือว่าได้รับเกียรตินะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเน็ตไอดอลของน้องๆที่ชอบดูบอลเดินสายชอบดูบอลอาชีพรวมถึงอาลีกอาชีพด้วยพี่ดุมเนี่ยจากฟุตบอลอาชีพเนี่ยมาสู่ฟุตบอลเดินสายเนี่ยมันเป็นไปมาไง
ก็ หลังจากที่ผม retire
ครับ
เลิกเล่นบอลอาชีพก็ ตอนแรกก็ไม่ได้เล่นฮะก็คือเตะอยู่ภูเก็ตเตะเล่นเตะอะไรเงี้ยแต่ก็คือ
อ่าฮะ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเอ่อมีทีมติดต่อมามาเตะแค่ หัวหิน
อ่าฮะ
เตะหัวหินเสร็จผมก็คิดว่าเออเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเองเพราะว่าตอนนั้นผมเปิดร้านอาหารอยู่ที่ภูเก็ต
ครับ
ก็เลยกะว่าเออเสร็จเนี่ยกลับแต่พอดีมันมีทีมแรกเลยติดต่อมาทีมสว่างดี
อ่าฮะ
ก็บอกว่ามามาเตะให้หน่อยอะไรเงี้ย แล้วผมผมก็เลยเฮ้ย ลองขึ้นมาดู
อ่าฮะ
แล้วก็คือแต่ก่อนหน้านี้ผมก็คือ ได้ยินชื่อเทิร์นโปรอยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยก็คือมา
อ่า
มาเตะให้เขาก็เลยเป็นรายการแรกเลยที่เข้ามาเตะในกรุงเทพ ยาวจนถึงทุกวันนี้ยาวเลยเพราะ อาชีพเสริมอย่างหนึ่งแล้วก็มีรายได้ที่ที่สามารถทำให้นักเตะหลายๆคน
อ่าฮะ
ก็พอกินพอใช้
ก็ต้องบอกว่าเดินสายทุกวันนี้มีรายได้แหละ
ใช่ใช่
มีรายได้แหละไม่ได้เตะเหมือนเมื่อก่อนละคืออ่ามันเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะหลังแขวนสตั๊ดจากฟุตบอลอาชีพนะพี่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ในมุมมองก่อนที่พี่จะมาเดินสายแบบเต็มตัวเนี่ยอ่าพี่มีความรู้สึกกับมันกับเดินสายเนี่ยมันยังไงก่อน
ตอนแรกเข้ามาแรกๆเออมันก็ยังไม่ค่อยชินมันก็มีมีการปรับตัวเหมือนลีกสูงสุดเหมือนกันมันก็ต้อง
อ่าฮะ
สมมติย้ายทีมไปอยู่ทีมนี้เราก็ต้องมีการปรับตัวเข้ากับโค้ชก็นักเตะทุกคนสำหรับการเตะเดินสายเนี่ยมันมันมันเป็นอะไรที่ว่านักเตะเนี่ยจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยเลยเปลี่ยนเปลี่ยนคนนู้นมาคนนี้ไปเอาคนนี้มาคนนี้ไปคือเราต้องปรับตัวแต่สิ่งหนึ่งเลยผมบอกฟุตบอลก็ยังเป็นฟุตบอลเหมือนเดิมทุกอย่างพอลงในลงในสนามเนี่ยมันจะทุกอย่างจะเป็นมืออาชีพเหมือนกันผมก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของฟุตบอลจริงๆนะการจัดฟุตบอลเดินสายหรือว่ามัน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 เป็นการที่ว่าสามารถให้นักเตะหลายๆคนได้ออกมาแสดงผลงาน
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
ของตัวเองแล้วก็ได้ได้ได้ใช้เวลาว่างด้วยผมผมคิดว่างั้นเขาเขาเด็กบางคนอาจจะไม่ไม่เคยเจอนักเตะเคยเล่นสโมสรมาเคยเล่นในหนึ่งเขาก็มีความเฮ้ย พร้อมหรือยังที่จะเฮ้ยไปเล่นกับพี่เขาเออพอ พอพอส่งมาปุ๊บไม่ได้เออก็ต้องกลับไปปรุงแก้ไขเราก็ต้องรู้จุดของเราแบบนี้
แล้วพี่หนุ่มมีแนวคิดไงกับไอ้หลายๆคนที่เขาเอาไปพูดกันว่าดูบอลเดินสายเหมือนได้ดูมวย
จริงๆแล้วครับฟุตบอลเดินสายมันแค่คนดูเนี่ยอยู่ข้างสนามโดยที่เรามองจุดนั้นว่า มันกลายเป็นว่ามันรุนแรงไปหมดแต่จริงๆแล้วอ่ะ
อ่าฮะ
ลีกสูงสุดก็เหมือนกัน
อ่าฮะ
ในสนามนี่ฆ่าไล่ฟันไล่แบบคือทุกอย่างให้ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเพราะว่าทุกคนรับเงินสโมสรมาก็ลงลงไปเต็มที่เต็มเต็มร้อยครับคนที่ดูอ่ะบางบางครั้งอ่ะเหมือนลีกสูงสุดอ่ะเขาอยู่บนอาจารย์เขาก็มีอารมณ์ร่วมแต่เขาเขามันมันมีกฎระเบียบ
อ่าฮะ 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 อ่าฮะ
ที่ชัดเจนว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่บอลเดินสายเนี่ยสำหรับ คนดูอ่ะเขาสามารถเข้ามาใกล้ชิดนักเตะได้โดยที่ว่าบางครั้งอารมณ์ในเกมมันมีทุกคนการดูบอลมันมีหมดทุกคนแต่พอถึงเวลาคือพอมีมีปัญหาเนี่ยถ้าข้างนอกเข้าไปด้วยเนี่ยเป็นภาพที่ไม่น่าดูแล้วมันมันมันเป็นอะไรที่ดูเหมือนมันเป็นความรุนแรงกันไป
อ่าฮะ ครับ
แต่จริงๆแล้วคือพอบอลเดินสายนะผมบอกแล้วมีปัญหาปุ๊บจบก็คือจบเพราะอีกอาทิตย์ต่อไปก็ไปเจอกันอีก
ก็เจอดิ
มันก็เป็นอย่างเงี้ย
บางคนไม่ได้เล่นทีมเดียวกันด้วย
ใช่
บางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าอะไรอ่ะมือปืนรับจ้าง
ใช่
ไปทีมนู้นทีทีมนี้ทีแต่อย่างพี่ดุมเนี่ยณเวลาตอนนี้ต้องบอกว่ามีทีมหลักแล้ว
ใช่ใช่ มี
อย่างหน้าของสโมพีบีดีเอส
มีใช่
ของมึงเลยต้องบอกว่าอย่างพี่ดุมเนี่ยมันเขาเรียกว่าไปไหนเหมือนคนอื่นไม่ได้แล้วเป็นมือปืนรับจ้างเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้อะแต่ก็ถ้าจะไปก็ต้องมีการลา
ใช่
มีการอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ต้อง
ต้องบอกว่าโครงสร้างเหมือนสโมสรเลยนะ
ใช่ก็คือต้องต้องเขาก็ทำยกระดับให้เหมือนกันการที่ว่าทำสร้างนักเตะให้มีระเบียบวินัย
อ่าฮะ ครับ
ความเป็นมืออาชีพด้วยอะไรเงี้ยมันมันก็ดีสำหรับนักเตะที่ยังไม่เคยเล่นลีกสูงสุดมันก็ได้มีมีการปรับตัวอะไร ด้วยตัวเองไปด้วย
และมุมมองพี่อะกับฟุตบอลเดินสายอะพี่มีแนวคิดว่าไง
ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ว่า ความมันแม่งเยอะเยอะมากผมบอกเลยแล้วด้วยการพากย์อะไรมันมีผลนะผมผมผมดูตอนแรกเลยคือ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ภาคฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้ภาคส่งส่งส่งเลยเพราะปัญหามันมีอยู่แล้วอยู่ที่คนที่จะจัดการปัญหานั้นได้หรือเปล่าเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมว่าบอลเดินสายถ้าเกิดมีการจัดการดีๆมีการสร้างโครงสร้างแล้วว่ามีจัดการเรื่องไอ้กฎระเบียบทุกอย่าง
กับ
มีสปอนเซอร์ที่ว่าเขาอยากแบบว่าเข้ามาสนับสนุนอะไรเงี้ยมันผมว่ามันเป็นอีกอีกอีกลู่ทางที่ว่าเพราะว่าบอลเดินสายเนี่ยคนดูมันหลักหมื่นหลักสองหมื่นสามหมื่นอย่างเงี้ย
มัน ใช่
คือมันไม่ง่ายนะเพราะว่าคนดูเนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้ในโทรศัพท์มันดูได้หมดไปแล้วมันทุกอย่างมันกว้างหมด
อ่าฮะ อ่าฮะ
การดูบอลเดินสายเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ว่าถ้ายิ่งจะไปดูในสนามจริงยิ่งคนดูเยอะเท่าไหร่ผมว่ามันไม่ความมันมันมีเยอะเพราะว่าการที่ว่าจะส่งฟุตบอลเนี่ยมันต้องใช้เงินใช้เงินทุน
ใช่ ใช่
คืออย่างแรกเลยคนส่งฟุตบอลเนี่ยต้องใช้ใจเลยเพราะว่าทุกอย่างมันมันเจ็บตัวหมด
อ่าฮะ
ทุกอย่างเขาเอาใจเข้ามาแต่สิ่งที่ว่าเขาก็อยากได้รับจากนักเตะฟุตบอลก็คือหัวใจแล้วก็ความทุ่มเทที่ลงเล่นเหมือนกัน
อ่าฮะและที่สำคัญคือแบบทุกวันเนี้ยคือคนดูในไลฟ์สดเอ่ยคนดูขอบสนามเอ่ยมันมันเยอะไปหมดผมมองว่านักบอลทุกวันเนี้ยไม่ไม่มันหาเกเรยากนะเพราะว่ามันช่วงแค่แป๊บเดียวอะคือโลกโซเชียลมันมันแรงมาก
ใช่ครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าเมื่อก่อนตอนที่ผมเล่นผมก็ไม่ใช่ผมเป็นคนไม่อยากผมก็อยากเหมือนกันแต่ว่าด้วยจริงๆอันนี้จริงๆเพราะว่าคือทุกอย่างมันมีผลกับหาเราหมดเลยทุกทุกอย่างเออทุกวันนี้ใครอยากสร้างตัวเองว่าเฮ้ย
ใช่ อ่าฮะ เออ
แม่ง โหดว่าเตะว่าอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะมันถ้าอยู่ในเกมอยู่ในอยู่ในจังหวะฟุตบอลโดยที่ไม่แกล้งเพื่อนร่วมอาชีพมันมันได้
อ่าฮะ อือฮึ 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 อือฮึ
แต่เมื่อก่อนผมบอกเลยว่าเมื่อก่อนที่ยังไม่มีการผมเตะเนี่ยสมัยไทยลีกเตะสนามเทพวันละสองคู่
อ่าฮะ อ่าฮะ
เมื่อก่อนนะยังโหยยังโหดเลยผมบอกเมื่อก่อนเมื่อก่อนทหารอากาศยังอยู่พวกนี้ยังอยู่ผมไอ้ยาเตะแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ ไอ้ยา
เตะหยาบเลยผมบอกเลยสมัยก่อนนะเตะกรรมการไม่กล้าเป่าเลย
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เตะแบบว่ากรรมการแบบแบบต่อไปคือทุกคนงงเด็กเด็กเนี่ยเด็กสมัยนี้นะอายุสิบเก้ายี่สิบขึ้นมาเล่นไทยลีกนะผมบอกเลยว่า
อ่า อ่า
พักนาน
อ่าเขาเรียกว่า feel feel เหมือน feel เดินสายเลยบ้านมึงบ้านกู
เออเหมือนเลยเหมือนเลยใช่
เนี่ย มันเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่
คือแล้วคือแบบแล้วพี่รับแรงกดดันมันยังไงบางทีแบบแล้วเราไปทำการแข่งขันเนี้ยทุกวันเนี้ยเดินสายอ่ะมันอาจจะมีคนที่ไม่ได้ชอบเราบ้าง
ใช่
มันอาจจะมีคนที่ชอบเราบ้างบางทีคนที่ไม่ชอบเนี่ยบางทีเราได้ไม่ต้องเดินสายหรอกบอลอาชีพก็มีคือตะโกนด่าแล้วมั่งอะไรมั่งเก็บความกดดันนั้นไว้ยังไงทำไง
คือ สมัยก่อนตอนเล่นคือผมผมตอนเล่นให้กับบุรีรัมย์เงี้ยนะไปเยือนเมืองทองเงี้ย
อ่าฮะ
ทุกอย่างแบบตั้งแต่เริ่มขับรถเข้ามาในสนามลงไปไหว้พระคือทุกอย่างแม่ง
อ่าฮะโดนแรงกดดัน
หนักหนักเลยคือด่าแบบว่าแล้วยิ่งถ้าอยู่ในสนามนี่
อ่าฮะ
ผมในกองหลังเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าผมก็ชอบเลยเวลาเขาด่าแบบด่า มันมันมันเราสร้างแรงแรงแบบแบบแบบตัวเองได้เนี่ยตอนที่เล่นดีนะ
อ่า
เพราะว่า เอาอารมณ์ในเกมมาก่อน คือไม่ได้เกลียดเกลียดเกลียดข้างนอกแล้วมาแบบว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไล่กระทืบมึงไม่ใช่นะแต่ว่าคือเขาเกลียด
เออ เออ เออเออเออ
อยู่ฝั่งคนละฝั่งกูเนี่ยเออใช่แค่นั้น
อยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะอ่ะ เออ
คือแต่ส่วนที่ว่าเขาอะไรจบไปก็คือเดี๋ยวเขาก็มาคุยดีเหรอแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเกลียดจริงหรือเปล่านะ
เออ อ่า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 
แต่ว่าแม่งอยู่เดี๋ยวพอเมื่อกี้ด่าเห็นเนี่ยมันด่านะอยู่ดีกลับมาแม่งคุยดีผมต้องระวังแล้วแบบเฮ้ย
เออ พี่ดุมครับขอถ่ายรูปด้วยครับเนี้ย
ใช่ใช่ใช่พี่นี่ผมต้องระวังนะแม่งบางทีแม่งอันตราย
อ่าอ่าอ่า แล้วคำด่าอะไรที่แบบว่าตึงใจจนถึงทุกวันนี้ผมว่ามันต้องมีคำด่าที่แบบว่ามันยังอยู่ในสมองเราตั้งแต่สมัยเราเล่นลีกจนทุกวันนี้มันต้องมีผมเชื่อ
โอ้มันก็มีเยอะแยะมันอยู่ในหัวผมหมดอยู่แล้ว ยิ่งเยือนเยือนแบบว่าทีมเหมือนเมืองทองบุรีรัมย์เขาคู่กัดอยู่แล้วคู่คู่กัดเลยอยู่หลังคือเป็นเมืองทอง
เออเออเออคู่กัดกัน กองเชียร์ เออเออ
โอ้โหด่ามาผมทั้งโอ
คือ้แบบอ่ายกสวนสัตว์มาทั้งสวนสัตว์เลย
โอ้ยแบบโอ้ด่าชิบหายผมผมชอบผมชอบอย่างเงี้ยผมชอบคนด่าผมชอบเพราะถ้า
จริงนะ เออชอบเออเออ
มีแต่คนชอบมันก็ดูไม่เร้าใจ
ถ้าพี่พี่ดุมชอบคนด่าอย่างนี้แล้วแล้วดุมไปเดินสายเงี้ยเขามาด่าพี่ดุมอยังพี่ดุมโอเค
ไม่ ไม่มีผมไม่มี
ถามพี่จริงๆเลยว่า มีกีฬาอื่นไหมที่พี่แบบว่าชอบนอกจากฟุตบอลนะไม่เอาฟุตบอลนะพี่ชอบอะไร ที่แบบว่าคิดว่าพี่เก่งเลย
ผมเมื่อก่อนมี พรสวรรค์พ่อเป็นนักมวยชกมวยเมื่อก่อนชกมวยตั้งแต่ใช่ครับอันนี้ผมต่อยแถวบ้านแต่ผมไม่ได้มามาต่อยแถวในกรุงเทพบางกอกเนี่ยแต่ผมคือหากินแถว
จริง อ่า
ระนองชุมพรสุราษฎร์เนี่ยผมต่อย
ชื่อชื่อมีชื่อชื่อนักมวยมาก่อน
เอ่อชื่อสมุยหนึ่ง คือผมมาเกิดที่สมุย
อ่า
พ่อเลยแบบคนชื่อปทุมยังดูโบราณเลยนะผมว่าเป็นเป็นเป็นชื่อที่เขาตั้งใจที่จะตั้งให้แล้วก็เนี่ย
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็พ่อตั้งชื่อสมุยหนึ่งพ่อเมื่อก่อนพ่อผมไม่ชอบมวย พ่อ
มีมีรูปไหม
ไม่มีลูก
ไม่มีรูปเลย
โอ้เมื่อก่อน
ใครมีกล้องท่านรวยแล้วนะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์ยังต้องวิ่งรับบ้านคนอื่นเขายืมบอกให้ฝากบ้านเวลาเราจะคุยกันอะไรเงี้ย
อ้าวเหรอ อ่าฮะ
กว่าจะมีโทรศัพท์บ้านผมอะกว่าจะมีจักรยานได้สักคันนะผมเริ่มจากล้อมาเบาะมาโคจริง
เออ ประกอบทีละอย่างนะ
ใช่ ผมไม่ที่บ้านผมคือเริ่มจากที่ว่า เก็บขวดเก็บอะไรขายเหมือนกันเพราะเมื่อก่อนพ่อผมก็เอาเอาคือเป็นชาวสวน
เออเออเออ เออ
พ่อผมเอาเอาลิงขึ้นมะพร้าวแม่ผมก็ปอกมะพร้าวขายเริ่มจากนั้นเลยผมก็เก็บเก็บเศษเหล็กเก็บเนี่ยกับพ่อเนี่ยช่วยกัน
อ่า เออ เออ เฮ้ยวันนี้ผมก็ถือว่าได้อะไรดีๆเลยเนี่ยคือก่อนหน้านี้ใคร ถ้ารู้จัก ปทุมชูทองแต่คุณไม่เคยรู้เบื้องหลังเขาเนี่ยผมว่า อี พี นี้น่าจะชี้ชัดอะไรได้ดีนะ สมุยหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ตอนตอนนี้ผมเอาไปภาคภาคบอลได้ไหม
ตรงนี้หนึ่ง
เรียกเรียกสมุยหนึ่งแล้วเดี๋ยวรายการหน้าเลยถ้าเจอกันที่ไหนผมจะเรียกเลยว่านี่คืออ่าสมุยหนึ่งมีมีสอมีชออะไรหน้าปะ
ได้ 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 สมุย ใช่ สอสอทวยเจริญทวยทอทวยเจริญ
สอทวยเจริญสมุยหนึ่ง
เป็นเหมือนกับว่าพ่อผมอ่ะ
อ่าฮะ
ก็คือสอทวยเจริญเขาก็ตั้งชื่อตามที่ว่าแม่เขาก็
เอาเหรอ
คือไม่รู้จะคิดอะไรแล้วผมอยากได้ชื่ออื่นมากเลยนะแต่พ่อตั้ง
ผมอยากเห็นพี่ใส่ชุดนักมวยบ้างเลย
โอ้
ลองกับพี่กบถ้าคนละยกไหมตอนนี้ไหวอะ
โอ้เคยที่บุรีรัมย์เคยลงลงนวม มาสู้ชีวิตตั้งแต่เรียน มัธยมต่อวัดสุทธิตั้งแต่มมมห้ามหกเลยแล้วก็อยู่กรุงเทพยาวเลยโดยที่ไม่รู้ว่าฟุตบอลน่ะ
อ่า
มันสามารถสร้างรายได้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือผมมาขึ้นมาเพราะว่าพ่อแม่บอกว่า
อือฮึ
บ้านที่บ้านไม่มีใครจบปริญญาสักคนเลย
อือฮึ
ก็ขึ้นมาขึ้นมาโดยที่ว่าเฮ้ยจบจบโดยที่ว่าพอตอนที่เรียนวัดสุทธิเนี่ยเขาเขาติดต่อมาตอนนั้นผมมาแข่ง ฟิกจูเนียร์ฟุตซอล
อ่าฮะ
เอ่อครั้งที่สองมั้ง
เล่นฟุตซอลมาก่อนอีก
ตอนนั้นผมได้ดาวซัลโวประเทศไทยด้วย
เจ๊
รอบที่เดอะมอลล์บางกะปิเนี่ยเพราะตอนนั้นยังไม่มีการหมุนเฮียอะไรเลย
อ่าฮะ
ยังไม่หมุนเลยผมมาหน้า
เออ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 นี่คุยแบบนี้ผมชอบเราคุยแบบนี้
ผม เออ ผมมาหน้าเป้าเลยหน้าเป้าคือบอกเพื่อนบอกเพื่อนมึงไม่ต้องต่อบอลเยอะ
เออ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  เออ
เราเทคนิคสู้ไม่ได้มึงขว้างให้กูเลย
เออ ขาย
เดี๋ยวผมขว้างม่วงเองผมบอกเลยเดี๋ยวกูเหวี่ยงมั่วๆได้ได้ได้เฉย
เออเออ ได้ได้ได้เป็นดาวซัลโวเลย
แล้วเรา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 ตัวใหญ่ตอนนั้นมันคิดว่ายิงหนักด้วย
เออ
มั่วๆแม่ง โอ้ได้ดาวประเทศไทยแล้วตอนนั้นวัดวัดสุทธิก็ติดต่อมาเขาบอกว่าผมไม่ได้สนใจที่อยากอยากมาเรียนในกรุงเทพหรือว่าทีมโรงเรียนหรอก
เออ อ่ะ อ่ะ
เขาบอกว่าไม่ต้องเอาอะไรมาเลย เสื้อผ้าอะไรไม่เอามาเลยฟรีผมก็เลยบอกแม่เลยบอกโอ้ยผมเรียนที่นี่บอกพ่อก็บอกฟรีทุกอย่างเลย
เออ ไม่รู้ด้วยโรงเรียนนี้แม่งดังหรือไม่ดังไม่รู้
ผมก็คือคิดว่าเฮ้ยไม่ได้มาเรียนกรุงเทพได้มาเตะฟุตบอลแต่ว่าคือเราได้เรียนฟรีเว้ย
เรียนวัดสุทธินี่ไปฟุตบอลหรือฟุตซอล
ไปฟุตมันมันมีฟุตซอลด้วยผมเล่นฟุตซอลด้วยแล้วบอลบอลใหญ่แต่ว่าคือยังไม่ได้แยกว่าเพราะเพราะว่าหลังๆจะเริ่มแยกว่าฟุตซอลชุดหนึ่งเอ่อบอลสิบเอ็ดคนชุดหนึ่ง
อ๋อ แต่รุ่นที่พี่ไปคือรวม
รวมเลยผม
รวมใครเก่งมึงได้เล่นแน่
ได้เล่นนะแต่เสือกผมไม่เล่นกองหน้าด้วยไอ้เหี้ยผมงงเลยว่าผมบอกโค้ชพี่
เออ เออ
ผมเล่นกองหลังนะไม่เป็นไรเล่นมาก่อนผมไอ้เหี้ยจะตกชั้นแล้วดิ ไอ้เหี้ยคืองงว่าไอ้เหี้ยผมจะจนจะจบมมหกก็บอกเอ้ยมาเล่นหลังคือแบบเฮ้ยเอาเว้ย
โอ้ ปีสุดท้ายแล้ว
เออปีสุดท้ายมาเล่นหลังแล้ว มันพอพอเล่นหลังมันก็เลยเฮ้ย เราเล่นได้เล่นดีอ่ะ
อ่ะ
มันก็เลยเหมือนกับว่าจบเสร็จก็คือมันได้ต่อมาเลย มันก็เลยเป็นจุดเป็นจุดเริ่มต้นว่าเฮ้ย มันมียี่สิบปีทีมชาติเลยนั้นคือไปคัดสามร้อยคนเอายี่ยี่สิบห้าคนอ่ะ
อืมอืม อืม อืม
คือตอนนั้นเรา อยู่พัฒนาการแล้วนั่งรถจาก
เออ
พัฒนาการทุกเช้าเลยไปซ้อมอ่ะเป็นเกือบเดือน
เออ ซ้อมที่ไหนตอนนั้นซ้อมที่ไหน
คัดที่สนามสุพัชราไสยพี่เป็ดเป็น
อ๋อ เออ
ผู้จัดการทีมใช่ใช่ใช่นั่นแหละแกคนใต้ด้วยนะเราก็เฮ้ยไปคัดแม่งสักเกือบสามร้อยคนมั้ง
อ่าผู้จัดการทีมของทีมชาติ อ่าฮะ
เอายี่สิบห้าคนผมว่าเอาเว้ยแต่ตอนนั้นเขาก็เห็นเราเล่นอยู่แล้วตอนนั้นก็คือเฮ้ยเราก็เล่นได้อยู่อะไรเงี้ย
เออ เออ
ติดยี่สิบห้าคน ก็คือพอนั่นก็คือนั่นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถให้เราเฮ้ยคือผมไม่เคยเล่น ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยูยี่สิบไอ
ไม่เคยเลย
ยู สิบเก้าไม่เคยเลย
คือมาถึงกระโดดชุดชุดชุดใหญ่เลย
มาถึงก็กระโดดไป ชุดก็คือผมตอนนั้นน่ะชุดชุดยังบัตรชุดผมก็เรียกว่าชุดยังบัตร
อ่าฮะ
ชุดยังบัตรเสร็จก็ตอนนั้นนะคือซ้อมอยู่กับคาร์ลอสคาร์ลอสที่เป็นโค้ชจากบราซิลตอนนั้น
อ่าฮะ
ซ้อมก็คือมีรายการไปแข่งเวียดนามบ้างอะไรเงี้ย พอเสร็จตอนนั้นชุดใหญ่คัดบอลโลกไงเขาแพ้กับเกาหลีสามศูนย์อยู่ดีบอกเฮ้ยเอาชุดนี้ขึ้นเลยผมว่าเฮ้ยที่อยู่ดีเล่นเล่นทีมชาติชุดใหญ่คัดบอลโลกแต่ตอนนั้นเราตกรอบไปแล้วก็นั่นแหละก็คือโหนี่คือแบบ
อ่าอ่า
อะไรวะเนี่ยคือเราเราก็ไม่ได้ว่าประสบการณ์อะไรเลยแต่
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
อาศัยใจสู้ไง
อ่าฮะ
พอขึ้นเล่นชุดใหญ่ก็แม่งเอาแล้วเฮียครับแล้วคิดดูดิเจอ ยู เอ อี นะ
อ่า
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาเยือนไทยก่อนแล้วเราเล่นในบ้านตอนนั้นเขาเปลี่ยนจากโค้ช บราซิลมาเป็นโค้ชเยอรมัน
อ่าฮะ
วิ่งแบบวิ่งชิบหายแล้วแต่ตอนนั้นก็คืออยู่กับน้าชัดก็คือวิ่งอยู่แล้วชัดชัยผมได้ตอนนั้นก็วิ่งอยู่แล้ว
อ่าฮะ อืม อ่า
มาเล่นกับ ยู เอ อี ยู เอ อี ลุ้นว่ารอบผมชนะ
อืม
สามศูนย์
อ่าฮะโอ้โหย
งงเลย ผลสุดท้ายตรวจเยี่ยวเสร็จจากเสร็จจากการแข่งขันผมเออ เบอร์เบอร์นี้เบอร์นี้ตรวจเยี่ยวเพราะว่าในเอ่อของของทีมชาติอะ
อ่าฮะ
มันจะมีการแบบว่าสุ่ม
อ่าฮะ
สุ่มผมตรวจเยี่ยวนะเยี่ยวงงเลยก็แบบไอ้เชี่ย
อ่า
กูได้ไปกินเยี่ยอะไรพวกนี้ตอนนี้คือแบบผมระแวงหมดเยี่ยวไม่ออกนะเป็นชั่วโมง
เออเออ เออเออจริงเหรอ
น้ำแม่งวางสามสี่ขวดบอกเชี่ยเยี่ยวสักทีเยี่ยวสักทีผมกลัวไงตอนนั้น
เออ เออ
หลังจากนั้นก็คือยาวมาเตะฟุตบอลยาว
เออแล้วถ้าสมมติวันนั้นตดมาเยี่ยวม่วงเลย
โอ้โห บนหมดทุกพระ ที่บ้านผมไหว้เลยกูอย่านะแม่งอย่างเงี้ย
นี่ นี่ถ้าวันนั้นตดออกมาเยี่ยวม่วงนะพี่ทุ่มดังกว่านี้อีกนะ
โอ้โห ไม่ก็คือถ้าม่วงมันหมอเขาพูดแล้วว่าม่วงมันมีหลายสาเหตุบางครั้งเรากินยา
อ่า อ่า
ไข้แกอักเสบอะไรมันก็มีสิทธิ์จะม่วงได้
อ่าฮะ อ่าฮะมันมีมันมีแก้โอแก้ไอ
ใช่
อ่า
ไม่ใช่ <laughs> โอ้โห
เมื่อก่อนเนี่ยไม่มียาแก้ไอเลยไม่มียาไม่มีไม่มี
ไม่รู้ผมไม่รู้เมื่อก่อนมีแต่ไอ้ แวก้า โอ้นี่เริ่มเริ่มเริ่มเขาเรื่องแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าเริ่มได้ที่แล้วเริ่มได้ที่แล้วแต่พี่ดุมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเวลาได้คุยได้แบบว่ามีเวลาร่วมกันคุยกันบ่อยๆผมกับพี่ดุมเนี่ยคุยกันบ่อยพี่ดุมจะเป็นคนที่
เออ
entertain คนที่คุยด้วย ไอ้เรื่องเล่าเล่าอะไรไม่ต่อแคบๆที่ที่ได้ไปเตะที่ญี่ปุ่น
อ๋อตอนนั้น ตอนไปญี่ปุ่นผมบอกแล้วญี่ปุ่นมันเป็นเกาะ
อ่า
มันเป็นเกาะนะมันแคบนะผมก็กลัวผมกลัวที่แคบอยู่แล้ว
อ่า
แล้วพอไปปุ๊บพอไปถึงแข่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออ
ไอ้พวกนี้บอกไปผมก็บอกเฮ้ยเชี่ย
ไป
ไปไหนวะอะไรเงี้ยพอไปเจอ
อ่า
คนนี้ก็คือโอ้โหเขาไปก็เราก็เฮ้ย พอเข้าไปโอ้โหเชี่ยแคบจริงๆเว้ย แค เหมือนอยู่ในโรงเลยเหมือนแค่โรงนอนนอนแบบพอดีเลย
อ่า อ่าอ่า
โหแล้วแบบเฮียเอ้ย
วันนั้นมีใครไปบ้างดีกว่าเอาเอาสอนย่อเอาสอนย่อผมว่าเรื่องเก่าไม่น่ามีปัญหา
ไม่มีหรอกผมว่านานแล้วแต่ว่าน่าจะมีพวกหัวหัวหัวไปหมดเลยหัวหัวหมดเลย
ไม่มีหรอก หัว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 เอาสอนย่อแล้วนะเอาสอนย่อ
อย่าเลยนะ เดี๋ยวจะมีปัญหาแต่ผมไปแต่ผมก็ไม่ได้ว่า
อ่า
ผมผมผมไม่ชอบผมกลัวที่แคบแล้ว
คนที่แก่แต่ว่า
แต่ผมเห็นมันแคบมันแคบมันเข้าไปได้ไงวะ
แต่แป๊บเดียวที่แคบ
แป๊บเดียวแค่ต้องทำเวลา ไอ้เหี้ย แล้ว
อันนี้ก่อนเตะหรือหลังเตะ
หลังเตะไง
หลังเตะเลยสิ
เพราะว่าตอนนั้นไปไปญี่ปุ่นหรือไปแล้วเข้ารอบด้วยไง แล้วก็พี่ต่ายเขาก็ฟรีสไตล์เลยคราวนี้
คลิปผมมีนะที่อัดไว้คืนนั้นลงได้
เอาไม่อยากเลย
ถ้าคลิปนี้ลงไปนะเอาเลยเรื่องจริงนะมันมีบุคคลหลายบุคคล
อย่า ต้องเลยอ่ะ เสียเลยอ่ะอันนี้เราเราเปิดเผยแค่เราเปิดเผยใช่
แล้วเปิดแค่นี้ อ่ะผมผมบอกว่าผมไม่ปล่อยคือผมไม่ปล่อยอ่ะ
เออเข้าใจไอ้นี่คอนเทนต์ผมกับบางนาไงอย่าไปปล่อยคอนเทนต์อย่าเลย
อ่ะ แต่ อ่ะสองคนคนอื่นไม่ได้ คนอื่นไม่ได้แล้วห้ามมาคอมเมนต์ขอกันนะ
เดี๋ยวพอปล่อยไปปุ๊บข้างหลังทำงานลำบากกันนะ
ลำบากลำบากลำบาก
ลำบาก ไม่อยากไม่มีใครอยากมาต่อไปเพราะเดี๋ยวแม่งเอาคืนแน่
พี่อ่ะสมัยก่อนเนี่ยเล่นอยู่กับพี่กบมีอะไรพูดถึงพี่กบไหม
กับเขากับ
สุชาวนุ่ม
กับ กับตันทีมเขาผมว่าเขามีพร้อมทุกอย่างเลยวุฒิภาวะทุกๆสิ่งทุกอย่างการคุยกับน้องทุกอย่างคือแบบเขาทำตัวแบบว่ามันเป๊ะ
ๆอ่ะ อ่ะ
เป๊ะมากแล้วการจะทำให้อะไรให้น้องๆที่ว่าอยู่ในทีมอ่ะรู้สึกไม่ดีอ่ะเขาเขาไม่มี
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีเขาไม่มีเขาเป็นคนที่ว่าหยอกปกติหยอกคุยเล่นแต่ว่าเรื่องพอถึงเวลาทำงานต้องทำงานจริงจังใช้ใจเหมือนกันเพราะว่าเขาตอนที่มาคัดกับผมเขาเขาผมเป็นคนเจอเขาแต่ตอนแรก
อ๋อ อืม คัดคัดรุ่นเดียวกันเลย
ใช่ คือเขาก็ไม่รู้จักใครเหมือนกัน ผมก็คือเฮ้ยไปเลยไปนั่นเขาก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยลองดูว่าเนี่ยแต่เขาเป็นคนที่ถ่อมตัวแล้ว
อ่าฮะ
บอกเฮ้ยลองดูเว้ยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ติดด้วยนะ
อ่าฮะ
เขาก็เก่งเก่งเขาแม่งเหมือนสุชนสุชาวเมื่อก่อนแม่งตอนเก็บตัว
อ่า
ซีเกมด้วยกันอ่ะโอ้โห
แล้วพี่ชนเป็นไงพี่ชน
สุชนเขา เขาได้อยู่เขาได้เลยแหละ
อ่ะโอเคครับก็พี่ดุมมันมีเรื่องหนึ่งพี่ดุมฝากถึงอ่าน้องๆที่เขา มองพี่ว่าเป็นอ่าภาวะผู้นำเน็ตไอดอลรวมถึงตัวอย่างที่ดีฝากถึงน้องๆให้หน่อย
สำหรับเรื่องฟุตบอลเนี่ย
ใช่ครับ
จริงๆแล้วอ่ะเรื่องเรื่องเรื่องการเล่นฟุตบอลเราต้องมีสไตล์ของตัวเองก่อนแต่ว่าสไตล์ของตัวเองเราเราต้องคิดว่ามีประโยชน์ทีมไหม
อ่าฮะ
เราใช้ตรงจุดนั้นอ่ะมันเกิดผลเสียกับทีมหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าเราใช้ข้างนอกคนคนคนข้างนอกอ่ะจะมองอะไรยังไงเงี้ยเรื่องเอ่อสไตล์การเล่นเนี่ยคือผมอ่ะเป็นคนที่ผมบอกว่าผมเตะฟุตบอลไม่เก่งแล้วแต่ว่าผมว่าผมอาศัยผมสู้
อ่าฮะ มานะ
มานะทุกๆอย่างผมไม่ได้เป็นนักเตะที่มีเอ่อเบื้องมันสมองมากมายแต่ว่าผมเป็นคนที่ใช้หัวใจลงไปเล่นฟุตบอล
อ่า อ่าฮะ
เพราะทุกอย่าง คือต่อให้คุณเก่งมีความสามารถแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่ได้เอาหัวใจลงไปใช้มันนะผมว่าทุกอย่างมันก็คือคนอื่นอาจจะคิดคุณอาจจะคิดว่าคุณมีพรสวรรค์คุณเก่งแต่คนอื่นเขามอง เรื่องความทุ่มเทด้วย
อืม
แล้วมันต้องควบคู่กับมันมันสมองด้วยอย่าอย่ามีอย่างเดียวอย่ามีอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม ก็ฝากน้องๆนะที่รับชม อี พี นี้นะฮะก็ดูพี่หนุ่มตัวอย่างนะฮะในวัย สี่สิบ ปีก็บอกว่าเจ้าตัวนี่เตะบอลมาตั้งแต่เขาเรียกว่าจริงๆจังๆกับชีวิตเลยตั้งแต่อายุ
โอ้มห้ามหก
อ่าฮะ
ผมว่าถ้าถ้ารวมที่ผมวิ่งจริงๆนะแม่งวิ่งกลับเหนือใต้เหนือใต้สองสามรอบได้นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
วิ่งเยอะวิ่งเยอะมากสมัยก่อนนี่วิ่งแบบโอ้โห
เออ
คือแบบเจอหลักนี่คือแบบเฉียดแม่เอาอีกแล้ว
เออ
ชีวิตแบบโหแล้วจะตายทุกรอบเลยคือแบบวิ่งแบบมันเมื่อก่อนซ้อมหนักมากเด็กสมัยนี้ผมบอกเลยว่าเออสามารถเลือกมันเข้าถึงได้ง่าย
ใช่ อ่าฮะ
สนามฟุตบอลการผลักดันจากพ่อแม่แล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องสนามการแข่งขันมีมีให้มีให้เห็นว่าง่ายด้วย
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ดุมมากปทุมชูทองครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับวันนี้ทางรายการก็มีสนับแข้งครับมามอบให้ครับจาก ทู แซด คาร์บอนครับเป็นสนับแข้งเสริมใยเหล็กครับเจ้าเดียวของประเทศไทย
ดีดีอันนี้ดีดีดี
ครับดีปะ เคยโดนแล้วนี่
เคยแล้ว
ช่วยได้เยอะเลย
ช่วยเยอะเลยตอนนั้นบ่อหน้าแสนมั้ง
อ่าฮะ
ถ้าไม่มีตัวนี้นะผมบอกแต่นี่ดีจริงแข็งแข็งมากเลย
ดี ครับ
ช่วยได้เยอะเลยเพราะถ้าไม่นั้นหักแน่ถุงเท้ามันขาดขาดแม่งขาดเกือบขาดทั้งแบบนี้เลย
อ่าฮะ
เออดีดีดี
แต่ถ้าไม่ได้อันนี้แย่เลย
อันที่ว่าช่วยวันนั้นเราซื้อ
ซื้อแต่อันนี้ฟรีไม่รู้จะช่วยหรือเปล่านะ
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่ ไม่ช่วย
เอาโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่อุดมจุดอมากครับและอีหน้าเราจะไปเจอใครครับฝากติดตามหรือว่าท่านผู้ชมอยากให้ผมไปหาใครนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันมาแล้วผมจะไปหาให้ครับวันนี้บางนาจัดให้แล้วก็ปทุมชูทองครับลาไปก่อนครับกับคำว่าสวัสดีครับ
ครับ